มาดูข้อความสำคัญที่เวก้าพังเนี่ยเสียสละชีวิตตัวเองเพื่อเปิดเผยไปในการถ่ายทอดสด และยังเป็นข้อความที่แม้แต่ท่านอิมเนี่ยยังโกรธขั้นสุดเลยครับ เนื้อหานี้มี spoil อย่างแรกครับ อีกไม่นานเนี่ยน้ำจะท่วมโลก เป็นข้อความที่ฟังแล้วเป็นไปไม่ได้เลยใช่ไหมครับ แต่จากข้อมูลที่เวก้าพังได้ศึกษาแล้ว คือว่าเมื่อประมาณ เก้าร้อยถึงแปดร้อย ปีก่อนเนี่ยโลกเคยมีทวีปที่ใหญ่มากๆ ส่วนเกาะที่มีอยู่ตอนนี้เนี่ยเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของแผ่นดินใหญ่ที่เคยมีมาเท่านั้นเองสองครับการเกิดสงครามระหว่างสองขั้วอำนาจรัฐบาลโลกแล้วก็ฝั่งจอยบอยครับทางฝั่งรัฐบาลโลกเนี่ยจะมีทั้งหมด ยี่สิบ ประเทศในการเข้าร่วมใช่ไหมครับส่วนอีกฝั่งคือผู้นำก็จะเป็นจอยบอยนี่แหละคนที่ถูกเรียกว่าโจรสลัดคนแรกและเป็นผู้ถือครองพลังแห่งนิกะที่ลูฟี่มีอยู่ในตอนนี้อีกด้วยโดยผลจากสงครามก็คือฝั่งของ ยี่สิบ ประเทศเนี่ยเป็นฝ่ายชนะและหลังจากนั้นก็กลายเป็นผู้อยู่เบื้องหลังของรัฐบาลโลกครับสงครามเสร็จนะครับก็เกิดน้ำท่วมครั้งใหญ่ระดับน้ำเพิ่มขึ้นถึง สองร้อย เมตรโดยเวก้าพังบอกว่าน่าจะเป็นผลมาจากอาวุธโบราณและยังคงหลับไหลเพราะว่ารอคนมาใช้จนถึงปัจจุบันซึ่งสิ่งสำคัญที่เวก้าพังพยายามจะบอกก็คือเขาได้คาดการณ์ว่าเหตุการณ์นี้นะต้องเกิดขึ้นอีกครั้งแน่นอนและตัวเขาเองเนี่ยก็คงไม่สามารถหยุดได้ถือว่าเป็นข้อมูลที่พีคอีกเรื่องเลยนะครับทุกคนคิดเห็นยังไงบ้างสามารถคอมเมนต์ไว้ได้ครับ